สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำ test ตัวนี้ให้ดู ลดปัญหาใครมีปัญหาแบบนี้มั่งที่แบบกดกุญแจแล้ว สตาร์ทไม่ติด ไม่มีไฟกระพริบอะไรเลย เผื่อเพื่อนๆมีเหตุการณ์แบบนี้ ฟันธงว่าน่าจะฟิวฟิวขาด น่าจะมีตรงไหนตรงหนึ่งช็อต เดี๋ยวผมจะมาลองเลยเปลี่ยนฟิวให้ดูว่าขาดจริงไหม ถ้าเป็นระบบนี้ ว่าน่าจะฟิวขาด ติดขันน็อต มันจะมีน็อตสองตัวตรงนี้แล้วก็ข้างล่างสองตัว เราจะยก ยูบักออกหมดเลยนะครับ ทีก็ดับ ไม่รู้สาเหตุคิดว่าน่าจะมี ไฟช็อต อ่าถอด น็อตออกหมดแล้ว หมุนฝาน้ำมัน ขึ้น แล้วก็ยกขึ้นได้เลยครับ ยกขึ้นทั้งชุดเลย อ่าแค่นี้ครับ แล้วก็ปิดฝาถังน้ำมันไว้เหมือนเดิม ถอดแล้วปุ๊บเราจะเห็นเลยนะครับกล่อง เป็นอย่างนี้ ไอตัวที่ว่ามีปัญหาน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่คือกล่องฟิลเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือกล่องฟิลเตอร์ที่อยู่ข้างฝั่งฝั่งขวา เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะ ขาดจริงไหม อ่า นี่มันจะมีสี่ตัวนะครับ ใกล้ๆมันจะมีเป็นเบอร์ อันนี้เบอร์สิบห้าเบอร์ยี่สิบ เบอร์สิบเบอร์สิบห้า เดี๋ยวผมจะไล่ดูทีละเบอร์นะครับว่ามันจะขาดจริงไหม ว่าปัญหาอาการรถดับ ฟิลเตอร์ อันนี้ยังไม่ขาดนะครับเห็นไหมเกลียวข้างใน ใสๆตรงกลางอ่ะ อันนี้ยังไม่ขาดเสียบขึ้นใหม่ๆ แต่เบอร์นี้ยังไม่ขาด อ่าเสียบกลับขึ้นได้ใหม่ครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้ก็ยังไม่ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับที่ขาด นี่เห็นไหมครับมันขาดกลาง นี่ตัวนี้นะครับมีปัญหาทำให้รถไม่ติดนะครับ ทำให้ไฟดับหมดงั้นเราต้องไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับอันนี้จะเป็นเบอร์สิบห้านะครับ เบอร์สิบห้า สิบห้าแอมป์ งั้นเราต้องไปซื้อ ซื้อที่ร้านนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจะร้านที่ร้านจะมี จะมีขายไหมขายเท่าไหร่ เดี๋ยวเปลี่ยนฟิวส์แป๊บนึงครับ สี่สิบบาทใช่ไหมครับโอเคครับ ที่ร้านเขาขายตัวละสี่สิบบาทอันนี้ของเดิมนะครับที่มันขาดตัวนี้ที่มันขาด ขาดกลาง นี่ซื้อมาเผื่อไว้สองตัวนะครับ แต่ปัญหานี้คือ มันมีที่ช็อตแต่ผมยังหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟิวไปก่อนถ้ามีอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะรื้อ หาจุด มันต้องมีถ้าเป็นลักษณะฟิวขาดมันต้องมีที่ช็อตครับ แต่ถ้ารอบนี้ไม่หายคือผมจะรื้อทั้งคันเช็คดูว่าตรงไหนมันขาด ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เพราะว่าน้ำมัน เกียร์น้ำมันผมมัน ไม่วัดแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นี่ น่าจะเป็นตัวนี้ ลองใส่ฟิวฟิลเตอร์เดิมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวกด สวิตช์นะครับ รีโมทขึ้นนะครับ แต่ไฟไม่ขึ้น เปิดปิดเบาได้ ไฟไม่มีนะครับไฟไม่มา เดี๋ยวลองถอดเปลี่ยนฟิว ไอ้ร้านนี้ผมเข้าไปซ่อมทีหนึ่งนะครับเขารื้อ บอกว่ามันขาดสองจุดเขาบอกต่อให้แล้ว แต่กลับมาใช้งานได้ประมาณสี่ห้าวันครับเป็นอีกแล้วครับ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปก่อน ครั้งหน้าถ้าเป็นปัญหาอีกเดี๋ยวผมจะไล่รื้อ จุดมาให้ดูอีกครับ โอเคครับ ลองกด สวิตช์ดูครับ อ่ะไฟมาแล้ว ไฟมา อ่ะเชฟ สรุปเป็นที่ฟิลเตอร์นะครับถ้ารถใครมีอาการดับแบบนี้นะครับ มันมีฟิลเตอร์ขาดแสดงว่ามันต้องมีที่ช็อตนะครับ เดี๋ยวถ้ารอบนี้ไม่หายเดี๋ยวผมรื้อทั้งคัน เดี๋ยวสตาร์ทดูก่อน เดี๋ยวลองจอสตาร์ทไว้สักประมาณห้านาทีนะครับ มันจะขาดอีกไหม โอเคครับนี้เราก็มาใส่เบาะคืนได้เลยครับ ถอดฝาถังก่อน
ต้องขันเอา
<laughs> ขี่เลย เสียง
อะไรไป เหลือเฟือไม่ขาดเหลือเฟือเป็นถูกเกินขาดกลางข้าง เข้าถอดเสียบ
ระยะนี้เราจะไม่จะไม่ยังไม่หมุนน็อตนะครับเผื่อมันขาดอีกเราจะได้ยกเปิดเบาะยกออกเลยนะครับเสียบ ชาร์จ เสียบฟิลเตอร์เหมือนเดิม ว่าเราซื้อสำรองมาอีกตัวหนึ่งนะครับ คิดว่ามันน่าจะขาดอีกแน่
ตอนไม่ขาดนะแกติดก็
ฮะ
แกติดก็
บัว
เปิดบอลได้ไหม
มันเปิดอยู่แล้ว มันบล็อกบ่เล่นบล็อกรถเด้ คือว่ามันขาดนี่เบบมันดำว่ามันก็บล็อกรถเด้มันให้เปิดเบาะเลยเด้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ในช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีข้างหน้าจะมารีวิวให้ดูอีกครับ เผื่อรถใครใช้รถยี่ห้อนี้ แล้วมีปัญหาสตาร์ทไม่ติดหรืออะไร เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับ ฝาก กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ